ทำไมฉันต้องเลือกด้วยวะ คือพอดีว่าเราอะกลับไปย้อนดูคลิปของตัวเองไงที่แบบว่าตัวเองบอกว่าตัวเองเลือกแล้วใช่ป่ะ เพราะว่าตัวเองอะก็รู้ว่าตัวเองอะแบบเหมือนมีความมืดมากกว่าแสงสว่างในตัวใช่ป่ะ เราเลย <coughs> จะสาบานกับตัวเองว่าเราจะเลือกไปทางแสงอะไรแบบเนี้ย แต่ทำไมวะ เมื่อกี้เองอะเรากลับรู้สึกว่า อยู่ดีมันมีก็ความคิดหนึ่งว่าทำไมฉันต้องเลือกด้วยว่าฉันอะจะไปทางไหนอะก็ในเมื่อ หมายถึงว่าจะไปทางนี้ หรือว่าทางนี้อะเราเลยกลับรู้สึกว่า ก็คือตอนเนี้ยมันเหมือนเป็น <laughs> มันเหมือนมีแบบสงครามเล็กๆเนาะว่าระหว่างฝ่ายนี้กับฝ่ายนี้แบบว่าคนเขาจะบอกกันว่าฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ฝ่ายมืดฝ่ายแสงอย่างเงี้ย เราเลยมานั่งคิดเมื่อกี้เลยอะคิดว่าอ้าวแล้วตกลงใครแม่งได้ประโยชน์ในการ มนุษย์สู้กันนะ คือว่าเอาตรงๆอะเหมือนนึกออกปะ คือแบบว่าสมมติฝ่ายนี้ฝ่าย A กับฝ่าย B ใช่ปะแม่งสู้กันเองอะ สู้กันเองอะแล้วใครอะแม่งจะได้ประโยชน์ ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้ที่มันหย่อนอะไรลงมาหรอ จริงปะล่ะมันก็จะแบบว่า ก็นะก็มันก็จะเราเชื่อนะเว้ยว่าแม่งจะมีคนที่แบบมีความสุขอยู่แล้วแหละ กับการที่แบบเห็นมนุษย์แม่งมาตีกันเองทั้งที่ตัวเองมนุษย์อะ มันก็แบบว่าไปเดินทางสายเดียวกัน แต่เขาแค่มีความเชื่อคนละอย่างเท่านั้นเองอะ เออ ความคนนี้ก็เชื่อแบบนี้ คนนี้ก็เชื่อแบบนี้ แต่จุดหมายปลายทางแม่งก็คือ ข้างแบบเหมือนเอาพาตัวเองกลับบ้านอะเหมือนกันอะแต่ตอนเนี้ยเหมือนเห็นมนุษย์แม่งตีกันเองเหมือนความเชื่อไม่เหมือนกัน แล้วมันก็ตีกันเอง แล้วเราคิดว่าแม่งต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะที่แม่งกำลังนั่งหัวเราะอยู่ว่าเป็นไงล่ะ สุดท้ายแล้วมนุษย์ฉันก็ทำให้มนุษย์ตีกันเองอะไรแบบเนี้ย อยู่ดีมันก็มีความคิดแปลกๆขึ้นมาอย่างนี้เว้ยเพราะอาจจะดูหนังดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่าเนาะแต่นะเราก็แบบว่า เราก็รู้สึกว่า แล้วทำไมฉันต้องเลือกด้วยวะ <laughs> เฮ้ย อันนี้จริง ๆ นะ ก็แบบว่าเหมือนความเชื่อเมื่อวานน่ะ เราก็พูดเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อไปเนาะ แต่เราก็จะยกตัวอย่างไปเรื่องอย่างอื่นนั่นแหละ แต่ว่า อะไรนะ สุดท้ายแล้วอะ ไม่ว่ายังไงอะอยู่สุดแต่ไม่ว่า อะไรนะ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วว่าจุดหมายปลายทางแม่งก็คือที่เดียวกันน่ะ เออ อย่างสมมติเราจะเดินทางไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยบางคนแม่งยัง นั่งรถบัสนั่งรถตู้ เครื่องบิน ขับรถไปเอง อะไรแบบเนี้ย เส้นทางการเดินมันไม่เหมือนกัน โทษที <laughs> เพิ่งกินเสร็จ ก็แบบเนาะก็อยากมาแบบบ่นนิดนึง แต่บางทีเราก็ต้องรู้สึกแบบบางทีตัวเราเองนะ อันนี้บ่นกับตัวเองนะว่าแบบว่า หรือเราต้องไปทำความเข้าใจกับ เรื่องฝ่ายมืดฝ่ายแสงอะไรนี่ อีกวะเราก็เนาะ เดี๋ยวจะ หาว่าอะไรนะไอ้นี่แม่งรู้ไม่จริงแล้วมาพูดอะไร ไม่ได้มาสอน โอเคมาบ่น ประเด็นก็คืออย่างนั้นน่ะ ชาว ฝ่ายมืดฝ่ายแสง ชาวมืด คนที่อยู่มืดอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าจะไปแสงไม่ได้คนที่อยู่แสงไม่ใช่ว่าจะไปมืดไม่ได้มันไม่ต้องแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายกันเลยไม่งั้นมันจะมีเครื่องหมายหยินหยางทำไมหยินหยางก็เห็นใช่ปะขาวกับดำแล้วไอ้ สัญลักษณ์นั้นน่ะในขาวมันก็ยังมีดำในดำมันก็ยังมีขาวมันแบบมันไม่เห็นต้องเอามาตีกันเองเลยในเมื่อมันคือสิ่งเดียวกันน่ะแต่ว่า กับเราเชื่อนะว่าแม่งต้องมีบางสิ่งบางอย่างสิ่งมีชีวิตบางอย่างอ่ะที่กำลังสนุกอยู่อ่ะที่เห็นมนุษย์อ่ะตีกันเองอ่ะ แล้วเป็นมนุษย์อ่ะที่มีแบบว่าเป้าหมาย เดียวกันอ่ะหรือ เป้าหมายคนเราเป้าหมายก็ได้หรือความเชื่อคนละความเชื่อคือว่าเขา เหมือนเรารู้สึกว่าเขาพอใจที่จะเห็นมนุษย์ แยกออกจากกันก็เหมือนที่เห็นแบบอยู่ปัจจุบันเนี้ยมนุษย์แยกด้วยอะไรอะเชื้อชาติศาสนา ภาษา ผิวพรรณรูปร่าง ขนาดแค่รูปร่างหน้าตายังถูกแบ่งแยกเลยคนนี้แบบ ไม่สวยฉันไม่คบคนนี้หล่อไปสวยไปฉันก็ไม่กล้าคบกับเขาอย่างเงี้ยทั้งที่แม่ง มันแค่ข้างนอกอะมันแค่เปลือกนอกอะทั้งที่แบบข้างในก็รู้ใช่ป่ะสมมติถ้าเป็นอะไรนะสายจิตวิญญาณอะก็คือ มันก็จะมีแบบว่า จิตเดิมแท้ กับจิตอะไรนะ คือมันแล้วก็แล้วแต่คนเรียกอะเนาะที่แบบเป็นจิต ที่อยู่ข้างในจริงๆอะอันนั้นนะคือเขาเท่ากันนะมันไม่มีการแบ่งแยกอะไรด้วยซ้ำว่า แล้วใครอะที่จะได้ประโยชน์กับการที่แบบเห็นมนุษย์คนเราแม่งตีกันเองอะโดยทางความเชื่อว่าคิดว่าบางคนกลุ่มนึงก็บอกว่ามีบางกลุ่มก็บอกว่าไม่มีแต่เป้าหมายมันก็คือกลับบ้านเหมือนกันน่ะ แล้วฉันจะมาโวยวายอะไรวะก็เหมือนประมาณว่า ฉันรู้สึกแบบว่า เนาะแล้วเราจะไปเลือกทำไมวะเลือกว่าจะไปอยู่ฝ่ายไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยแม่งจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเลยเว้ยเพราะว่าเราก็มานั่งคิดนะพอดีไปเจอคลิปของ ก็อดอะที่เขาบอกว่าเราไม่สามารถตัดสินใคร ได้ภายในคลิป5 นาทีหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนที่แบบว่าเราก็ที่เราคิดมากไปช่วงหนึ่งอะที่แบบว่า พลังงานมันจะส่งผ่านคลิปอย่างเงี้ย เราก็คิดเหมือนกันเว้ยว่าแม่งต้องมีการตัวเราอะแม่งต้องมีการพัฒนาจิตได้อะ เพราะว่าเป้าหมายของเราอะแค่การมาทำคลิปอะก็คือการที่แบบว่า การที่แบบอยากรู้พัฒนาตัวเองแค่นั้นแหละคือคนเราแม่ง free will เว้ยจะทำคลิปจะทำอะไรก็ได้มันไม่จำเป็นต้องทำมันไม่ต้องมาทำตาม step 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 หรือคุณมาบอกว่าให้เราต้องคุณอะไรนะ ไม่ต้องมีใครไปตัดสินใครอะว่าแบบคุณต้องทำคลิปแบบนี้นะทำคลิปแบบนี้ทำคลิปแบบนี้นะคือมนุษย์แม่งโคตรเสรีเลยเว้ยบอกตรง ในสิ่งมีชีวิตบนโลกมนุษย์อะไม่งั้นแม่งจะมีหลายสปีชีส์ได้ยังไงคนนู่นคนนี่นั่นแหละ เหมือนมนุษย์อะแม่งเป็นตัวอย่างของไอ้นี่เลยนะเว้ยคือการอยู่ร่วมกันของหลายๆสายพันธุ์อะ อย่าง เรื่องต่างดาวเนี่ยที่เรา ก็จากที่ฟังมาเนาะสายพันธุ์หนึ่งเขาก็จะอยู่เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งใช่ปะแต่ทำไมโลกมนุษย์แม่งถึงมีหลายๆสายพันธุ์น่ะ เนี่ยคนสัตว์สัตว์ก็มีแบบแบ่งไปอีกช้างแมวหมาหนู คนก็มีคนยุโรปคน อะไรนะคน เอเชียคนอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละมันคือการอยู่ร่วมกันแบบเท่าเทียมกันบนโลกมนุษย์เนี่ย ประมาณนั้นแหละบ่นแค่นี้